อิมีนาสการีนาสังฆังอภิปูชยามะอรหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังพระคะวันตังอภิวาเจมิสวาคาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนามาสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ มายังพันเตวิสุงวิสุงรักขณาทายะติสรณนีนัสหปัญจศีรานิยจามะทุติยัมปีมายังพันเตวิสุงวิสุงรักขณาทายะติสรณนีนัสหปัญจศิลานิยจามะตาติยัมปีมายังพันเตวิสุงวิสุงรักขณาทายะ ท ja ิสราณีนาสหปัญจสิรานิยาจามะนะโมตัสสะปะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะปะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะปะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสารานังคัจฉามิ ธรรมังสารนังขัจฉามิสังฆังสารนังขัจฉามิทุติยัมปีพุทธังสารนังขัจฉามิทุติยัมปีธรรมังสารนังขัจฉามิทุติยัมปีสังฆังสารนังขัจฉามิตาติยัมปีพุทธังสารนังขัจฉามิตาติยัมปีธรรมังสารนังขัจฉามิ ตาติยัมปีสังฆังสารานังขัตฉามิปานาติปตาเวรมณีสิกขาปัทังสมาธิยามิอาทนาธานาเวรมณีสิกขาปัทังสมาธิยามิกาเมสุมิชาจาราเวรมณีสิกขาปัทังสมาธิยามิโมสาวาทา เวรามณีสิกขาปัทถ okay. ังสมาทิยามิสุรามระยะมัชฌะปมาทฐานาเวรามณีสิกขาปัทถังสมาทิยามิอิมานิปัญจสิกขาปัทานิสมาทิยามิอิมานิปัญจสิกขาปัทานิสมาทิยามิอิมานิปัญจสิกขาปัทานิสมาทิยามิอามะพันเต สีเรณสุขติงยันติสีเรณโพคสัมปทาสีเรณนิพุติงยันติตาสามาสิรังวิโสไทย,ย อิติปิโสภะคะวะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตารโรปุริสธทธ์มสารติสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภคคะวะติสวะคัโตภะคะวะตาธรรมโอสันติติโกอาคาลิโกเอหิปัสสิโก

สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกัสังโฆยาทิทฐังจัตตาริปุริสายุคานิอาถาปุริสับุคาราเอสสภะคะวะโตสาวกัสังโฆอาหูเนโยปาหูเนโยทัาคีเนโย Ancalika yo anotara mpunyaketang no Ha sah-ama ini mit sau tentang kimia U tidakkora rasa Tanah tidakmelitina citawamunninut dan ja waktu teh มาราติเรกามพิวชิตาสาพารติโครัมปานาระวาคมาคามาธาทยาคังคันติสุทันตวิตินาชิตาวามุนินโทตัมเตจสหภาวตุเตชยมังคารานี นาราคิติงคจาวรังอธิมาตาภุตตะทาวคิจักมาสนิวสุธารุนันต์เมตัมูุเสกวิธีนาชิตาวามุนินโทตันเตชะสาภวัตุเตชยมังคารังิ อุขิตาคาตธมติหาทัสธารุนันตังทาวันติโยชนะปัทถกุลิมาลวันต์อิทิพิสังคตมโนชิตาวามุนินโตตันเตชะสาวาตุเตชยมังคารานิกาตาวานักาธรรมตตรังอีวาคาพิเนียจินจายาทุทวจันัง ชนะกายามเทสันเตนโสมวิธินาชิตตาวามุนินโทตันเตจัสาภวตุเตชัยมังคารานี สัจจวิหายมติสัจจกวาทะเกตุวาทาพิโรปิทามะนังอาิอันทัพุตักปัญญาปฏิปัจฉริโตชิตาวามุนิโทตันเตชะสภาวตุเตชยมังคารติ นันโดปนันดาพุทธังวิปุทังไม่ทิ้งปุเตนะเทระพุชเกนะธามาปยันโตอิทุปเทสวิตินาชิตตาวามุนินโดตันเตชะสาปวัตุเตชยมังคารานี ทุคาทิทิพุชเคนสุธาธาทัธรรมมังวิสุทิชุติมีทิภกาพิธานังยานาคเทนาวิธินาชิตาวามุนิโตกันเตชะสาวตุเตเชียมังคารานี เอตาบิพุทธะยามังคาราอัตคาถาโยวัจโนทินาทินสระเตมาตันทีตวานเนกวิวิธานิจุปัทวานิโมขังสุขังอาิกามยานโรสปพัโย มหาการุณิโกนาโทหิตายาสัพปานินะอุเรตวาปารมีสัพพะโต สังโพธิโมตตะมังเอเตนะสัจจวัตเชนะโหตุเตชยมังคารังชยันโตโพธิยามุลิสักยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคารีอปาราชิตปัลังเกสีเซปตทวิปคการีอภิเสเกสาภา ภูทานังอาคาปัตโตปโมติสุนาคขตังสุมังคังสุปภาตัง สุโหทีตั้งสุขโนสโมโหตจะสุยิบทั้งปรัมมาจายสุปทักหินังกายกรรมวาจากรรมังปทักหินังปทักหินังมโนกรรมังปนิทิเตปทักหินาปะทักหินานิกัตตวานรพันตันเท ปาทากิเนภวันตุสาผามังคารังรักขันตุสาพาเทวตาสาภพุทธานุภาเวนัสธาโสธิภวันตุเตภวันตุสาผามังคารังรักขันตุสาพาเทวตาสาภธรรมานุภาเวนัสธาโสธิภวันตุเตภวันตุสาผามังคารังรักขันตุสาพา วตาสาพสังฆาโนภาเวนะสทาโสธีภาวันตุเตอาหังสุขิตโตโหมิคอ,อยข้าพเจ้าจงมีความสุขอาหังมิตโคโหมิคอ,อยข้าพเจ้าจงปราศจากความทุกข์ อาหังอเวโรโหมิคอยข้าพเจ้าจงปราศจากเวรอาหังอัพยาปโชโหมิคอยข้าพเจ้าจงปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งตัวอาหังอนิโคโหมิคอยข้าพเจ้าจงปราศจากความทุกข์กายทุกใจสุขีอาตานังปริหะดามิคอยข้าพเจ้าจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดสัพเพศสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทู้เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น เวราหหนตูจงเป็นสุขเป็นสุขเธอจะได้มีเวรแก่กันและกันเลยอาพยาปชาหหนตูจงเป็นสุขเป็นสุขเธอจะได้เปลี่ยนเปี่ยนซึ่งกันและกันเลยอานีขาวโหนตูจงเป็นสุขเป็นสุขเธอจะได้มีความทุกกายทุกใจเลยสุขีอัตานังปัญหารันตูจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเธอข้าพระเจ้าตั้งจิตอุทิศผล บุญกุศลแผ่ไปให้ไพศาลถึงบิดามารดาครูอาจารย์ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกันคนเคยร่วมทำงานการทั้งหลายมีส่วนได้ในกุศลผลของฉันทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวันขอให้ท่านได้รับกุศลผลนี้เถิด พุทธเมตตังจิตตังมะมะพุทธะพุทธานุภาเวนะธรรมาเมตตังจิตตังมะมะธรรมะธรรมานุภาเวนะสังฆาเมตตังจิตตังมะมะสังฆะสังฆานุภาเวนะพุทธะเมตตังจิตตังมะมะพุทธะพุทธานุภาเวนะธรรมาเมตตังจิตตังมะมะธรรมะธรรมานุภาเวนะสังฆาเมตตังจิตตังมะมะสังฆะสังฆานุภาเวนะพุทธะ เมตังจิตตังมามาพุทธะพุทธะลุภาเวนะธรรมมาเมตังจิตตังมามาธรรมมาธรรมานุภาเวนะสังฆะเมตังจิตตังมามาสังฆะสังฆาลุภาเวนะอมนโมชีวโกศิลสาอาหางการุนิโกสัพพสัตตานังโอสัตถทิปมันตังบภัสโสสุริโยจันทังโกมะรัโจูปกาสีสีบันติโตสิเมทาโสอรูคาสมณะมิสาุ บอธนาบุญทุกท่านทุกคนนะครับนบโมตัสสะปะคะวะโตระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะปะคะวะโตระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะปะคะวะโตระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ทั้ข้าพเจ้านางสาวนัทนันเชิงหอมวมนนี้ข้าพเจ้าจะขอขมากรรมแก่นายสมภวัตเขาหานผู้เป็นสามีของข้าพเจ้าสิ่งไหนที่ข้าพเจ้าได้ประมาทพลาดพลั้งทั้งตั้งใจก็ดีไม่ตั้งใจก็ดีทั้งต่อหน้าและลับหลังทั้งกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมข้าพเจ้าขอขมากรรมวหน้าที่แห่งนี้อย่าได้เป็นเวรเป็นกรรมต่อกันอีกเลย หลังจากนี้ขอชีวิตครอบครัวข้าพเจ้าจงมีแต่ความสุขความเจริญทํามาค้าขึ้นทําการสิ่งใดก็ขอให้ประสบความสําเร็จทําการสิ่งใดก็ขอให้เจริญก้าวหน้าทําการสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาค้าขายดีค้าขายหมดสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีมีความสุขทั้งทางโลกและทางธรรมสาธุสาธุาธออบุญหักษาเด้อบัเจริญเจริญรเบีย selanjutnya gitu ya, tuh.